กำพร้าปลาไหล การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมลำห้วยกลางป่าร่มเย็น มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อคำฝาย เขาเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อแม่ตั้งแต่ยังเล็ก ต้องอาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าที่ปลายหมู่บ้าน ช่วยชาวบ้านทำงานแลกข้าวปลาอาหารไปวันๆ คำฝายเป็นเด็กซื่อสัตย์และอดทน แม้ตัวเองจะยากจน ก็ไม่เคยลักเล็กขโมยน้อยของผู้ใดเลย วันหนึ่ง ขณะคำฝายลงลำห้วยเพื่อหาปลา เขาได้เห็นปลาไหลตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ติดอยู่ในโคลนข้างฝั่ง ดิ้นรนจนแทบหมดแรง เด็กหนุ่มสงสารจึงรีบลงไปช่วย นำปลาไหลตัวนั้นออกจากโคลนแล้วปล่อยลงน้ำ แต่ปลาไหลกลับไม่ยอมว่ายหนี มันเลื้อยเข้ามาพันรอบแขนของคำฝายอย่างอ่อนโยน ราวกับรู้คุณ แล้วคำฝายก็กล่าวว่า เอ็งคงหิวสินะ งั้นข้าจะพาเจ้าไปอยู่ด้วยกัน เขาพูดพลางยิ้มเบาๆ ก่อนจะเอามันกลับไปใส่ในโอ่งน้ำหลังบ้าน และตั้งชื่อให้มันว่า น้องไหล ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่คำฝายไปหาปลา เขาก็มักจะพาน้องไหลไปด้วยเสมอ และเป็นเรื่องแปลกนัก ทุกครั้งที่มีน้องไหลอยู่ในตะกร้าน้ำ คำฝายก็จับปลาได้มากกว่าทุกวัน จนชาวบ้านเริ่มเอ่ยปากว่า เด็กกำพร้านั่นโชคดีนัก มีปลาไหลศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ด้วย แต่ความโชคดีนี้กำลังจะกลายเป็นบททดสอบแห่งกรรมในภายหน้า หลังจากวันนั้นชีวิตของคำฝายก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขาหาปลาได้มากกว่าทุกคนในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นฤดูแล้งหรือฤดูฝน เมื่อจับปลาได้มาก เขาก็แบ่งให้คนแก่คนยากจนในหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างเริ่มรักใคร่และยกย่องว่า เด็กกำพร้าใจบุญผู้นี้มีวาสนา แต่ในอีกมุมหนึ่ง ก็มีคนผู้ที่ไม่อาจทนเห็นได้ เด็กหนุ่มชื่อเพ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของคำฝาย เขาเองก็หาปลาเหมือนกัน แต่ช่วงหลังไม่ว่าจะออกไปกี่ครั้ง ก็แทบไม่ได้ปลาเลย วันหนึ่ง เพ่งเห็นคำฝายกลับบ้านพร้อมปลาถังใหญ่ ก็อดถามไม่ได้ คำฝาย เอ็งทำยังไงถึงได้ปลามากขนาดนั้นวะ คำฝายยิ้มแล้วตอบอย่างซื่อๆว่า ข้าไม่ได้ทำอะไรหรอก มีแต่น้องไหลที่ข้าเลี้ยงไว้ มันคงให้โชคละมั้ง คำตอบนั้นยิ่งทำให้เพ่งอิจฉา เขาทำเสียงหัวเราะแห้งๆแล้วพูดว่า งั้นให้ข้ายืมน้องไหลไปสักวันสิ อยากลองดูบ้างว่าจะจริงเหมือนที่เองว่าไหม คำฝายลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เพราะรู้สึกผูกพันกับปลาไหลเหมือนน้องแท้ๆ แต่ด้วยความไว้ใจและไม่อยากให้เพื่อนเสียใจ เขาจึงยอม ก็ได้ แต่เองต้องดูแลมันดีๆนะ มันไม่ชอบแสงแดดแรงๆ เพ่งรับคำและก็เอาน้องไหลไปไว้ในถังน้ำออกหาปลาแต่เช้าตรู่ เวลาผ่านไปจนเย็นตะวันลับ เขาก็ยังไม่กลับมา คำฝายเริ่มใจคอไม่ดี จึงเดินไปตามที่ลำห้วย จนได้เห็นเพ่งนั่งนิ่งอยู่ข้างตลิ่ง ใบหน้าเคร่งเครียด ในถังน้ำมีเพียงร่างของปลาไหลน้อย นอนนิ่งไม่ไหวติง คำฝายชะงัก น้ำตาไหลทันที เขารีบอุ้มร่างของมันขึ้นมา น้องไหล เอ็งตายได้ยังไง เพ่ง เอ็งทำอะไรกับมัน เพ่งทำหน้าเสีย ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าทิ้งมันไว้กลางแดดนานไปหน่อย คำฝายไม่พูดอะไรอีก เขาก้มหน้ารับร่างของปลาไหลกลับบ้านด้วยหัวใจที่แตกสลาย คืนนั้น เขาขุดหลุมเล็กๆหน้ากระท่อม แล้วฝังน้องไหลไว้ใต้ต้นกล้วย พร้อมเอ่ยเบาๆว่า ข้าขอโทษ ข้าปกป้องเองไม่ได้ ลมยามค่ำพัดแผ่ว เสียงแมลงร้องโหยหวน แต่ในความเงียบงันนั้น เหมือนจะมีแสงอ่อนๆลอยขึ้นจากดินตรงที่ฝังปลาไหล เป็นแสงที่นุ่มนวล ราวกับคำปลอบใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายวันผ่านไปหลังจากฝังน้องไหลไว้หน้าบ้าน คำฝายก็ยังคงเศร้า เขาไม่ออกไปหาปลาเหมือนก่อน ทุกค่ำเขาจะมานั่งอยู่ข้างหลุมดินเล็กๆที่เขาฝังปลาไหลไว้ พูดคุยเหมือนมันยังมีชีวิตอยู่ น้องไหล ถ้าเองยังอยู่ เราคงไม่ไปลำห้วยด้วยกันอีก แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็สังเกตเห็นสิ่งประหลาด ที่หลุมนั้นมีต้นกล้าเล็กๆงอกขึ้น ใบอ่อนสีเขียวสดใส ต่อมามันก็โตเร็วผิดธรรมดา เพียงไม่กี่วันก็สูงท่วมหัว เวลาผ่านไปไม่นาน ต้นกล้านั้นกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ลำต้นเรียบลื่นเหมือนเกล็ดปลา สีเงินแวววาวเมื่อโดนแสงอาทิตย์ และทุกค่ำเมื่อสายลมพัดใบไม้ก็จะร่วงปลิวลงมาทีละใบ เมื่อใดที่ใบไม้ปลิวเข้ามาในบ้านของคำฝาย ใบไม้นั้นก็จะกลายเป็นทองคำแท่งเล็กๆทันที คำฝายตกใจแทบไม่เชื่อสายตา แล้วเขานำทองเหล่านั้นไปแลกข้าวสารและผ้าห่ม ทั้งแจกให้คนแก่ยากจนในหมู่บ้าน ไม่เก็บไว้แต่เพียงผู้เดียว ข่าวเรื่องต้นไม้ทองคำแพร่ไปทั่ว จนถึงหูของเพ่ง ผู้ที่ครั้งหนึ่งทำให้ปลาไหลเขาตาย วันหนึ่ง เพ่งจึงมาหาคำฝาย ทำท่าทีเป็นมิตร คำฝาย ข้าได้ยินว่าต้นไม้หน้าบ้านเองให้ทองจริงเหรอ คำฝายพยักหน้าแล้วตอบว่า มันคงเป็นบุญของน้องไหลที่ยังเมตตาข้าอยู่ เพ่งหัวเราะเบาๆ แล้วพูดด้วยความโลภว่า งั้นข้าขอใบมันสักใบสิ เอ็งรวยอยู่แล้ว แบ่งเพื่อนบ้างเถิด คำฝายไม่ปฏิเสธ เขาเก็บใบไม้ที่ร่วงแล้วหนึ่งใบส่งให้เพ่ง เขารีบกลับบ้านด้วยความดีใจ แต่เมื่อเขาวางใบไม้นั้นไว้ในบ้านทั้งคืน ตื่นเช้ามา ใบไม้นั้นก็ยังเป็นเพียงใบไม้ธรรมดา ไม่ได้กลายเป็นทองเหมือนที่เขาคาดหวัง เพ่งจึงโกรธมาก พึมพำกับตัวเองด้วยความอิจฉา ทำไมของข้ามันถึงไม่เป็นทองเหมือนมัน หรือว่าต้นไม้ต้องอยู่ในบ้านของข้า แล้วความคิดชั่วร้ายก็ผุดขึ้นในใจ กลางดึกคืนนั้น เพ่งลอบมาที่กระท่อมของคำฝาย ในมือถือขวานเล่มใหญ่ เขาเงยหน้ามองต้นไม้ทองคำที่ยืนอยู่กลางแสงจันทร์ ก่อนจะยกขวานขึ้นอย่างช้าๆ เสียงฉับ ฉับ ดังสะท้อนทั่วลำห้วย ต้นไม้ผู้มีวิญญาณของปลาไหลเริ่มสั่นไหว ใบสีทองร่วงพร่างพรายทั่วพื้นดิน และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสูญเสียครั้งใหม่ของเด็กกำพร้าที่เปี่ยมเมตตา เสียงขวานฟันต้นไม้ดังสะท้อนอยู่ในความมืด เพ่งเหงื่อไหลชุ่ม แต่ยังคงฟันไม่หยุด แม้ไม้ต้นนั้นจะไม่ล้มง่ายๆ แต่สุดท้ายด้วยแรงแห่งความโลภ มันก็ล้มลงทั้งต้น ดังสนั่นจนสะเทือนถึงกระท่อมของคำฝาย เด็กหนุ่มสะดุ้งตื่น รีบวิ่งออกมาหน้าบ้าน สิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ต้นไม้ของน้องไหลที่เขารักถูกโค่นลงนอนแน่นนิ่งอยู่กับพื้น พร้อมตะโกนว่า เพ็ง เอ็งทำอะไรของเอ็ง เพ็งถือขวานแน่นพูดเสียงสั่น ข้าแค่จะลองดู ว่ามันจะให้ทองได้ยังไงบ้าง คำฝายมองต้นไม้ที่เลือดน้ำยางสีทองไหลซึมจากรอยขวาน เขาคุกเข่าลง สัมผัสลำต้นด้วยมือที่สั่น น้องไหล ข้าต้องเสียเองไปอีกครั้งแล้ว น้ำตาไหลริน แต่แทนที่จะโกรธ แต่คำฝายกลับถอนใจยาว เขาไม่คิดเอาผิดกับเพ่ง เพราะเชื่อว่ากรรมของคนทำชั่ว ย่อมย้อนคืนเองในวันใดวันหนึ่ง วันรุ่งขึ้น คำฝายเก็บลำต้นต้นไม้นั้นไว้ไม่ให้ทิ้งเปล่า เขาตัดแต่งให้เป็นเรือไม้ลำหนึ่ง เพื่อใช้พายไปหาปลา เมื่อเรือลำนี้เสร็จสมบูรณ์ แสงแดดยามเช้าส่องกระทบไม้ เกิดเป็นประกายแวววาวดังทองคำ คำฝายเอ่ยเบาๆว่า ถ้าน้องไหลยังอยู่ ขอให้ข้าใช้เรือลำนี้ทำมาหากินได้เหมือนเดิมเถิด แล้วเขาก็พายเรือออกไปกลางลำห้วย ทันทีที่แหหย่อนลงน้ำ ปลาก็พุ่งเข้ามาเต็มแหจนแทบยกไม่ไหว ไม่ว่าจะพายไปตรงไหน ปลาแทบจะกระโดดขึ้นเรือเอง เขานำปลากลับมาขาย ได้เงินทองมากมาย จนเริ่มมีชีวิตที่สุขสบาย แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ยังคงแบ่งปลาให้คนยากจนเสมอ เหมือนที่เคยทำตอนมีน้องไหลอยู่ ข่าวเรื่องเรือศักดิ์สิทธิ์ของกำพร้าแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน และแน่นอน หูของเพ็งก็ได้ยินอีกครั้ง ในคืนนั้นเอง เพ็งมาหาคำฝายด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม คำฝาย เอ็งช่วยให้ข้ายืมเรือลำนั้นไปหาปลาสักวันได้ไหม คำฝายลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนตอบด้วยใจที่ยังเชื่อมั่นในมิตรภาพ ก็ได้ แต่ข้าขอแค่ให้เอ็งรักษามันดีๆ มันไม่ใช่เรือธรรมดา มันมีวิญญาณของน้องไหลอยู่ในนั้น เพ่งพยักหน้า แต่ในใจกลับคิดเพียงว่า ข้าจะหาปลาให้ได้มากกว่าแกให้จงได้ เขาพายเรือออกไปกลางห้วยในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ไม่ว่าจะหย่อนแหกี่ครั้ง ปลาก็ไม่เข้ามาเลยแม้แต่ตัวเดียว แดดยิ่งแรง เรือยิ่งร้อน เขาเริ่มโมโห คำพูดของความโลภดังขึ้นในหัว เรือไร้ค่า มันหลอกข้าอีกแล้ว เขาจึงลากเรือขึ้นฝั่ง จุดไฟเผามันทิ้งทั้งอย่างนั้น ไฟลุกพรึบ ลามทั่วเรือศักดิ์สิทธิ์จนกลายเป็นขี้เถ้า ขณะเดียวกัน คำฝายที่อยู่ไกลๆเหมือนรับรู้บางสิ่ง เขารีบวิ่งตามกลิ่นควันไฟมา เมื่อเห็นเรือของตนไหม้เหลือแต่ซาก เขาทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลไม่ขาดสาย น้องไหล เอ็งต้องเจ็บปวดอีกครั้งเพราะความโลภของคน หลังจากเพลงเผาเรือจนเหลือแต่ขี้เถ้าคำฝายนั่งมองกองไฟนั้นด้วยหัวใจปวดร้าว เขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมความดีที่เขามอบให้โลก ต้องถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ท่ามกลางขี้เถ้าร้อนระอุนั้น สายตาของคำฝายก็เหลือบเห็นเศษไม้ชิ้นหนึ่งที่ไม่ไหม้หมด แสงอ่อนๆเปล่งออกจากมัน ราวกับยังมีวิญญาณอันบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ภายใน คำฝายอุ้มมันขึ้นมา แล้วพูดเบาๆว่า น้องไหล ข้าจะไม่ทิ้งเอ็งอีกมิว่าจะเหลือเพียงเศษก็ตาม เขานำเศษไม้นั้นกลับบ้าน ล้างเขม่าวดำออก แล้วเก็บไว้อย่างทนุถนอม แต่เมื่อมองดูอยู่ไม่นาน เขาก็คิดขึ้นได้ว่า ไม้ชิ้นนี้เล็กพอที่จะทำเป็นหวี เขาพำพึมว่า ถ้าเอ็งยังอยู่กับข้า ขอให้หวีนี้นำพาความสุขกลับมาด้วยเถิด เขาจึงใช้มีดเหลาไม้อย่างประณีตทำหวีขึ้นจากเศษไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้น เมื่อตกเย็นเขานั่งหน้ากระท่อม ลองใช้หวีสางผมดูเบาๆ ทันใดนั้นเอง เสียงกรุงกริ๋งเบาๆ ดังขึ้นจากพื้น คำฝายมองลงไป เห็นทองคำแท่งเล็กๆ โปรยร่วงลงมาจากผมเขา เขาตกตะลึงอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะเข้าใจว่านี่คือปาฏิหาริย์จากน้องไหล น้ำตาแห่งความซาบซึ้งรินไหลไม่หยุด ขอบใจนะน้องไหล แม้เอ็งไม่มีร่างแล้ว แต่ยังเมตตาข้าอยู่เสมอ จากนั้นมาคำฝายก็มีชีวิตที่ดีขึ้นอีกครั้ง เขาใช้ทองคำที่ได้จากการหวีผม ซ่อมกระท่อม ซื้อข้าวปลาแบ่งให้คนในหมู่บ้าน แต่เขาไม่เคยโอ้อวด ไม่เคยหวงทองแม้แต่สักชิ้นเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง เพ่งก็กลับมาอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าคำฝายกลับมาร่ำรวยอีกแล้ว เขาก็อดไม่ได้ที่จะถาม คำฝาย เอ็งไปได้ทองคำมาจากไหนอีก คำฝายยิ้มอย่างไม่คิดปิดบัง ก็จากหวีไม้ของน้องไหลนี่แหละ เวลาเอาขึ้นมาหวี ผมก็จะมีทองคำโปรยลงมาเอง เพ่งตาโต แววโลภแผดจ้าในดวงตา งั้นให้ข้ายืมหวีสักหน่อยเถอะข้าสัญญาจะคืนให้ คำฝายคิดลังเลแต่ก็ยังเชื่อในมิตรภาพเหมือนเดิม ก็ได้ แต่อย่าทำมันเสียหายนะ มันคือสิ่งสุดท้ายที่เหลือจากน้องไหล เพ่งยิ้มกว้าง รับหวีไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความโลภ ทันทีที่กลับถึงบ้าน เขารีบหวีผมของตัวเองแรงๆ หวังให้ทองคำโปรยลงมาเยอะๆ แต่สิ่งที่หล่นแทนกลับเป็นเส้นผมของเขาเอง ยิ่งหวีแรงเท่าไหร่ ผมก็ร่วงหล่นมากเท่านั้น จนศีรษะโล่งว่างไร้เส้นผมเหลือ เพ่งกรีดร้องด้วยความตกใจแล้วโกรธจัด มันหลอกข้าอีกแล้ว หวีบ้าอะไรเนี่ย ด้วยความโมโห เขาจึงขว้างหวีลงในกองไฟ มองดูมันไหม้เป็นเถ้าถ่านด้วยความพอใจ
รุ่งเช้าหลังจากไฟที่บ้านเพ็งหมอดลง คำฝายมาถาม เพ็งกลับบอกว่า เขาโยนมันทิ้งเข้ากองไฟไปแล้ว คำฝายก็เดินเข้าดูด้วยหัวใจที่ปวดร้าว เขาไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด มีแต่ความเสียใจที่สิ่งสุดท้ายของน้องไหลถูกทำลายอีกครั้ง เขาค่อยๆคุ้ยขี้เถ้ากองนั้นด้วยมือเปล่า และในที่สุด ก็พบเศษเล็กๆ ของซีหวีหนึ่ง มันยังเปล่งแสงทองอ่อนๆ ออกมาเหมือนหัวใจของปลาไหลน้อยที่ยังมีชีวิตอยู่ คำฝายยิ้มเศร้า น้องไหลเอ๋ย เอ็งยังไม่จากข้าไปจริง ๆ สินะ เขานำซีหวีชิ้นนั้นกลับไปที่กระท่อม นั่งเหลาให้เรียวเล็ก แล้วใช้เป็นไม้จิ้มฟันเล็ก ๆ ที่ดูธรรมดาแต่สวยงามเหลือเกิน คืนนั้น เขานั่งทานข้าวอยู่หน้าบ้าน หลังจากอิ่มแล้ว เขาก็หยิบไม้จิ้มฟันขึ้นมาใช้ตามปกติ แต่เมื่อปลายไม้แตะที่ริมฝีปาก เสียงกรุงกริงเบาๆ ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทองคำแท่งเล็กๆ หล่นจากริมฝีปากของเขาเอง คำฝายชะงัก ตกตะลึง แล้วรีบก้มลงเก็บ พร้อมพำพึมว่า น้องไหลข้า เอ็งยังอยู่กับข้าจริง ๆ ขอบใจนะที่ไม่ทิ้งกัน จากนั้นมา ไม่ว่าใช้ไม้จิ้มฟันนั้นเมื่อใด ทองคำก็จะตกลงมาทุกครั้ง ทีละน้อย ทีละน้อย เหมือนน้ำใจของน้องไหลที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตเขา คำฝ่ายไม่ได้โลภ เขาใช้ทองเท่าที่จำเป็น ส่วนที่เหลือก็ยังแบ่งให้ชาวบ้านเช่นเคย จนทุกคนในหมู่บ้านอยู่ดีกินดีไปตามๆกัน แต่ข่าวนี้ก็เล็ดรอดไปถึงหูของเพลงอีกครั้ง
คืนหนึ่ง เพ็งมาหาคำฝายด้วยใบหน้าซีดเสียว คำฝาย ข้าได้ยินมาว่า เอ็งมีไม้จิ้มฟันวิเศษ ใช้แล้วได้ทองจริงหรือ คำฝายตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน มันก็เป็นเพียงของน้องไหลเท่านั้น ข้าไม่อวดอ้างหรอก แต่ถ้าเอ็งอยากลอง ข้าก็ให้ยืมได้อีกครั้ง เพ่งหัวเราะแห้งๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความโลภปนความสิ้นหวัง ครั้งนี้ข้าจะลองอีกครั้ง คำฝายพยักหน้า และมอบไม้จิ้มฟันให้เพื่อนด้วยใจจริง ก่อนพูดเบาๆว่า ครั้งนี้ข้าให้เอ็งยืมเป็นคราวสุดท้ายแล้วนะ เพ่งรับมา รีบกลับบ้านด้วยใจที่เต้นแรง เขานั่งลงตรงกระจก หยิบไม้จิ้มฟันขึ้นมาอย่างทนุถนอม แต่เมื่อจิ้มฟันครั้งแรกไม่มีทอง ครั้งที่สองก็ไม่มี ครั้งที่สามมีเพียงเสียง กรอบดังขึ้น แล้วฟันของเขาก็หลุดออกมาแทน เพ่งร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่ยิ่งจิ้มก็ยิ่งเสียฟัน จนในที่สุด ฟันทั้งปากก็ร่วงหมดสิ้น เขากรีดร้องด้วยความกลัว และความอับอาย ข้าถูกสาปของนั้นมันต้องคำสาป แล้วเขาก็ขว้างไม้จิ้มฟันทิ้งเข้าในกองไฟอีกครั้ง เปลวไฟลุกพรึบ กลืนมันหมดไปในพริบตา เมื่อคำฝายมาถามในวันรุ่งขึ้น เพ็งก็โกหกเสียงเรียบ ข้าทำหล่นลงกองไฟ ไฟไหม้หมดแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย คำฝายเพียงยิ้มอ่อน ไม่โกรธ ไม่ว่าอะไร ช่างเถอะ ของสิ่งนั้นมันไม่ใช่ของข้า มันเป็นของผู้มีเมตตาเท่านั้น แล้วเขาก็เดินไปที่กองไฟนั้นด้วยใจสงบ ก้มลงคุ้ยขี้เถ้าเบาๆ และพบ เศษไม้จิ้มฟันเพียงปลายเดียวที่ยังไม่หมด คำฝายหยิบมันขึ้นมาด้วยมือที่สั่น น้ำตาไหลอย่างเงียบงัน น้องไหลข้า แม้เหลือเพียงเศษเดียว เอ็งก็ยังอยู่กับข้า หลังจากเพ็งโยนไม้จิ้มฟันทองคำลงกองไฟ ความโลภในใจเขาก็ยังไม่ดับลง แม้จะฟันร่วงหมดปาก เขาก็ยังฝันถึงทองคำทุกคืน ฝันว่ามีทองกองโตไหลลงมาจากฟ้า แต่ทุกครั้งที่เขาเอื้อมมือคว้ามัน ทองก็กลายเป็นขี้เถ้าดำ ไหม้มือจนเจ็บแสบ หลายปีผ่านไป เพ็งเริ่มซูบผอม เดินหลังค่อม พูดไม่ชัด เพราะไร้ฟัน ชาวบ้านเริ่มเวทนา บ้างก็สุบซิบกันว่า เห็นไหมล่ะ กรรมของคนโลภมันตามมาทันแล้ว ในขณะที่คำฝายยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย แม้จะไม่มีทองมากเหมือนก่อน แต่เขาก็ยังขยันทำมาหากิน และแบ่งปันให้คนอื่นอยู่เสมอ ชาวบ้านจึงรักและช่วยเหลือเขา กลับกลายเป็นว่าชีวิตของกำพร้าได้พบความสงบสุขที่แท้จริง วันหนึ่ง เพ็งเดินมาหาคำฝาย ในมือไม่มีอะไรเลย นอกจากไม้เท้าเก่าที่เขาใช้ค้ำตัว เสียงพูดแหบพร่า คำฝาย เอ็งยังโกรธข้าอยู่ไหม คำฝายส่ายหน้า ข้าไม่เคยโกรธเลยเพ็ง ข้าเสียใจต่างหาก ที่เอ็งยังทุกข์อยู่ เพราะความโลภของตัวเอง เพ็งน้ำตาคลอ เขาคุกเข่าลงตรงหน้าคำฝาย แล้วกล่าวว่า ข้าผิดเอง ข้าทำลายทุกอย่างที่เอ็งรัก เพราะอิจฉา ข้าอยากได้ดีเหมือนเอ็ง แต่ข้ากลับได้แต่ความทุกข์ คำฝายจึงยื่นมือแตะไหล่เพื่อน ความดีมันไม่ได้เกิดจากของวิเศษหรอกเพ็ง มันเกิดจากใจที่รู้จักพอและเมตตาต่างหาก เพ็งเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ก่อนจะพูดเบาๆว่า ข้าอยากเริ่มใหม่ แต่ดูสิ ข้าแก่ป่วย ไม่มีแรงแม้แต่จะจับแหหาปลาอีกแล้ว คำฝายยิ้มอ่อน ก่อนพาเพลงเข้าบ้านให้ข้าวปลาอาหาร และบอกว่า เอ็งอยู่กับข้าที่นี่เถอะ ข้าจะดูแลเอ็งเอง เหมือนน้องไหลเคยดูแลข้า เพ็งนิ่งไป เขามองหน้าคำฝายด้วยความอับอายปนซาบซึ้ง หัวใจที่เต็มไปด้วยความโลภเมื่อก่อน กลับนุ่มนวลลงอย่างไม่รู้ตัว เขาก้มหน้าลง กราบขอบคุณกำพร้าอย่างสำนึก นับแต่นั้นมา เพ็งจึงอยู่กับคำฝาย ช่วยงานเท่าที่ทำได้ แม้ฟันจะร่วงหมดปาก แม้จะพูดไม่ชัด แต่เขาก็ยิ้มได้อย่างสงบ ทว่ากรรมที่ก่อไว้ก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น คืนหนึ่ง ขณะที่เพ็งนั่งอยู่หน้ากระท่อม สายลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้ร่วงจากต้นไม้ใหญ่ที่งอกขึ้นจากซากของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เคยถูกตัด ใบหนึ่งปลิวมาตกตรงหน้าเพ็ง เขายื่นมือไปรับด้วยความดีใจ ใบไม้ทองคำแต่เมื่อมันแตะมือ ใบไม้นั้นกลับกลายเป็นเถ้าดำ ร่วงสลายไปต่อหน้า มือของเพ็งไม่พองทันที เขาทรุดตัวลง ร้องไห้สะอึกสะอื้น ข้าเข้าใจแล้ว ทองคำของเอ็งมันไม่ใช่ของข้า มันเป็นของคนที่มีความดีเท่านั้น คืนนั้นเอง เพ็งป่วยหนักลง และไม่นานหลังจากนั้น เขาก็สิ้นใจอย่างสงบในกระท่อมของคำฝาย โดยมีเพื่อนแท้คอยนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ คำฝายเอ่ยเสียงแผ่วว่า เอ็งได้ชดใช้แล้วเพ็ง ขอให้เอ็งไปสู่ที่ดีเถิด คำฝายนำร่างของเพื่อนไปฝังไว้ข้างๆ หลุมของน้องไหล ใต้ร่มเงาของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เติบโตงดงามอีกครั้ง หลังจากเพ็งจากไป เขาจุดธูปบูชาด้วยความอาลัย แสงควันสีขาวลอยวนเหนือหลุมฝังศพ ก่อนจางหายไปในลมยามเช้า วันเวลาผ่านไป ต้นไม้นั้นกลับงอกงามกว่าเดิม ดอกของมันมีสีทองเรืองรองเมื่อยามต้องแสงตะวัน กลิ่นหอมละมุนลอยฟุ้งไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพูดกันว่า ต้นไม้นี้เป็นต้นแห่งบุญของคำฝาย ผู้มีเมตตาแม้ต่อคนที่ทำร้ายตนเอง คืนนั้นคำฝายนั่งพิงโคนต้นไม้อยู่คนเดียว สายลมอ่อนพัดใบไม้ปลิวไหว และทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากใต้พื้นดิน เสียงอ่อนโยนเหมือนเมื่อครั้งน้องปลาไหลยังมีชีวิต พี่คำฝาย ข้าขอบใจที่พี่ยังไม่ลืมข้า คำฝายสะดุ้งเฮือก ก่อนน้ำตาคลอด้วยความตื้นตัน เสียงนั้นยังดังต่อไปว่า เพราะความเมตตาของพี่ ข้าจึงได้เกิดใหม่ในโลกแห่งสวรรค์ ข้าเฝ้ามองพี่อยู่เสมอ และวันนี้ข้าจะมอบของขวัญสุดท้ายให้พี่ แสงสีทองพลันเปล่งออกมาจากต้นไม้ กิ่งไม้แยกออกเป็นรูปปลาไหลทองคำเลื้อยขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วสลายเป็นแสงระยิบระยับเหมือนดาวตก ทันใดนั้น พื้นดินใต้ต้นไม้พลันเปิดออกเล็กน้อย เผยให้เห็นหีบเล็กทำมาจากไม้ไผ่เรียบง่าย คำฝายเปิดดู ข้างในมีทองคำไม่มากนัก แต่พอให้เขาอยู่กินอย่างสุขสบายไปตลอดชีวิต เขายิ้มบางว่า ข้าไม่ต้องการมากไปกว่านี้หรอกน้องเอ๋ย แค่รู้ว่าข้ายังมีเจ้าอยู่ในใจก็พอแล้ว
ในบั้นปลายชีวิต คำฝายก็ใช้ชีวิตอย่างสงบ แบ่งทองคำบางส่วนไปซ่อมวัดในหมู่บ้าน ซื้อข้าวสารให้ผู้ยากไร้ เขากลายเป็นผู้ที่ชาวบ้านเคารพรัก และเด็กๆต่างเรียกเขาว่า ตาคำฝายผู้มีต้นไม้ทองคำ เมื่อคำฝายสิ้นลมหายใจ ชาวบ้านนำร่างเขาฝังไว้ใต้ต้นไม้ต้นเดิม และในค่ำคืนนั้น มีแสงสีทองพุ่งขึ้นจากพื้นดิน สว่างไสวไปทั่วหุบเขา ชาวบ้านกล่าวกันว่า นั่นคือดวงวิญญาณของตาคำฝายกับน้องปลาไหลที่กลับมาพบกันอีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมา ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ยังคงอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าเด็ดใบหรือแตะต้องมันอีกเลย เพราะเชื่อว่า ต้นไม้นั้นจะให้ทองคำแก่คนที่มีเมตตาเท่านั้น